หลังจากการประชุมวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาก็ทำให้รู้เรื่องกันเลย คนที่ต้องได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ทันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะแจกเงินให้ก่อนเลยนะกับผู้สูงอายุที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ใกล้ความจริงแล้ว คนมีสิทธิ์ในโครงการเติมเงินฝากกระเป๋าตังค์ดิจิทัลเฟสสอง ความคืบหน้าก็คือว่าคนเฟสสองที่มีรายชื่อในระบบแล้ว รอรับเงินกันได้เลย โดยเงื่อนไขคนได้รับเงินหมื่นรอบล่าสุดในเฟสสองเนี่ย ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ โดยคนกลุ่มนี้จะได้รับเงินเป็นเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาท ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ อันนี้หมดสิทธิ์ทันที หรือผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเฟสแรกไปแล้ว อันนี้ก็หมดสิทธิ์ทันที การพิจารณาเนี่ยก็จะดูเลยนะว่าใครที่จะได้เงินหมื่น ต้องอยู่ในช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี จะยึดตามการพิจารณาในที่ประชุมณวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเอง และที่แน่ๆ ก่อนปีใหม่นี้คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะได้รับเงินก่อนใคร เพราะว่าเป็นกลุ่มที่เหมาะสมที่จะได้รับเงินไปใช้จ่าย มีความเดือดร้อนสูงกว่ากลุ่มอื่นอย่างมาก ถ้าดูจากความสามารถในการหารายได้ที่มันต่ำกว่ากลุ่มอื่นแล้ว รัฐย้ำเลยว่าจะจ่ายเงินให้ทันภายในปีนี้หรือไม่ หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้า เดี๋ยวรัฐก็จะขอดูฤกษ์ยามที่มันเหมาะสมอีกทีแล้วกัน